สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการติดตั้งซิงค์ล้างจานหรือล้างมือ ในห้องน้ำแบบติดผนังนะครับ ลุงตุ้ยก็สั่งมาจากเพจขายของ เพจหนึ่งนะครับ ราคาก็ไม่ถึงพันนะครับก็คือแค่หลักร้อยนะครับ อุปกรณ์ที่ได้มาก็จะเป็น ตัวถาดซิงค์ล้างจาน ตามขนาดนี้นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์พวก ท่อน้ำทิ้งต่างๆอยู่ในถุงแบบนี้นะครับ ก็จะมีท่อน้ำทิ้ง ที่ใช้แบบนี้นะครับแต่เราไม่ได้ใช้ทุกชิ้นเลยนะครับแต่เราจะใช้เป็นบางชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีถ้วยกักเก็บน้ำ ที่อยู่ตรงถาดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ข้อต่อต่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ ประกอบเข้าไปนะครับ รวมทั้ง อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือ พุกที่จะเจาะเข้าไปในผนังนะครับแต่เราจะใช้แบบพลาสติกนะครับเราไม่ใช้แบบนี้ แล้วก็จะมี ตัวก๊อกน้ำ เป็นรูปทรงแบบโค้งๆอย่างนี้นะครับ ปรับไปซ้ายปรับไปขวาก็ได้นะครับ ทำให้เราสะดวกในการใช้งานนะครับแล้วก็จะมีท่อต่อจาก ตัวก๊อกลงไปที่วาล์วน้ำนะครับ รวมทั้งมี ขายึดผนัง เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับเป็นแบบบาง กระทัดรัด แล้วก็เป็นฉาก เพื่อที่เราจะทำการยึดไปที่ผนัง2อันนะครับ แล้วก็ซิงค์ ตัวถาดมันนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณอย่างนี้นะครับมีตรงกลางเพื่อที่น้ำทิ้งจะลงไปนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนติดตามรับชมนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูตำแหน่งที่เราจะติดนะครับ ตำแหน่งตรงนี้มันเป็นของเดิม ที่โครงการเขาสร้างไว้ แต่มันปิดไปนานแล้วมันไม่ได้ใช้ แล้วท่อนี้มันก็จะเก่า นานมันเหมือนกับ จะพังแล้วนะครับคือมันร้าวแต่ว่าปิดวาล์วเอาไว้นะครับกำแพงก็มีรอยเจาะแบบนี้นะครับแต่ตรงนี้เราจะเอาออกนะครับเราจะไม่ใช้เพราะว่าถ้าเราใช้ไปไม่มั่นใจว่ามันจะ แข็งแรงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ออกนะครับเราตัดออกไปเลยนะครับ โอเค เราก็หักมันออกไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเอาไส้ในตรงนี้ออก ขอบพวกนี้เราจะตัดทิ้งไปเลยนะครับ ด้วยการใช้ความร้อนเป่าเข้าไป เพื่อทำให้มันหลุดออกมานะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ อนาคตมันอาจจะแตกหรือหักก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เราก็ทำการเอาไส้ในออกมาให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็วัดตัวนี้เข้าไป ท่อ4หุ่นนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปประมาณอย่างนี้ แล้วเราก็ทากาวนะครับ เมื่อทากาวเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ยัดเข้าไปให้แน่น แล้วเราก็วัดตำแหน่งที่เราจะติดตั้งนะครับ เราก็ทำการตัดแบบนี้เลย นี่นะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็ทากาว อันนี้กาวนี้ต้องใช้แบบทาเฉพาะท่อ PVC นะครับ เราก็ใส่เข้าไปตามตำแหน่ง เพื่อนจะใช้ยาวหรือสั้นกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ อยู่ที่เราออกแบบเอง คราวนี้ลุงตุ้ยก็จะออกแบบประมาณโค้งไปแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกะกะ แล้วก็จะมีบอลวาล์วตัวหนึ่ง เพื่อที่จะมีการเปิดปิดตรงนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเปิดปิดที่ปั๊มน้ำข้างนอกนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วกาวแห้งเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการอุดช่องเหล่านี้ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความสวยงาม ไอ้ตรงนี้มันเช็ดไม่ออกนะครับ มันเป็นคราบ เราก็ทำการทายาแนวเขาเรียกปูนยาแนวนะครับ ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยเลย เพื่อที่จะให้มันแข็งตัวแล้วก็น้ำก็จะไม่รั่วซึมด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้แห้งนะครับ เมื่อทำอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็มาทำการวัดขายึดซิงค์ก่อนว่าจะติดตั้งอยู่ประมาณไหน เราก็ทำการวัดเลยนะครับ เมื่อวัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วเรากะตำแหน่งให้ถูกต้อง แล้วเราก็ทาบลงไป เพื่อนเราต้องหลบก๊อกที่เราติดตั้งด้วยนะครับ เราต้องกะให้ดี แล้วเราก็มาร์ครูที่เราจะเจาะนะครับ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นแล้ว เราก็จะทำการใช้สว่านเจาะเข้าไปนะครับ เราก็ทำการเจาะเข้าไปเลย 2 รูนะครับ ข้างล่างกับข้างบน นี่แบบนี้ แล้วเราก็จะใส่พุกเข้าไป เมื่อใส่พุกเข้าไปแล้ว เราก็ใช้ค้อนตีให้แน่นนะครับ เพื่อที่มันจะไม่หลุดออกมานะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำการใส่ขายึดเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ นี่ใส่น็อตเข้าไปให้แน่นหนาเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับเราก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เพื่อน เราก็ยึดให้แน่นนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ตรงแขนมันน่ะที่มันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อันที่สองเนี่ยนะ เราก็ต้องยึดให้แน่นด้วยนะครับ ใส่สกอตดูให้ครบนะครับ ทำให้รอบคอบและ วัดลงไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะ ใส่ขาอีกข้างหนึ่งอย่างนี้นะครับ แต่ระหว่างนี้เราต้องใช้ระดับน้ำช่วยด้วยนะครับเพื่อที่มันจะได้ไม่เอียงนะครับเราใช้ระดับน้ำวัดซะ แบบนี้นะครับพอได้ตำแหน่งที่ มั่นคงแล้ว เราก็ทำการมาร์กจุดเลยอย่างนี้นะครับ นี่ทั้งสองจุดเลย แล้วเราก็ทำการ เจาะสว่านเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ เจาะเข้าไปแบบนี้เลย นี่นะครับแล้วเราก็จะใส่พุกเข้าไปเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ยึดให้แน่น เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว เราก็ใส่ให้ครบเลยนะครับ นี่อันนี้เลื่อนได้ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้มันปรับได้นะครับเราก็ต้องวัดให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วเราก็ยึดให้แน่นนะครับ เมื่อทำให้แน่นอย่างนี้แล้วมันก็จะแข็งแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ลองวาง ซิงค์ถาดตัวซิงค์ลงไปดูนะครับกะให้ตรง ใช้ระดับน้ำแล้วก็ยึดให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มั่นใจว่ามันแข็งแรงไม่หลุดออกมา แต่จริงๆแล้วพวกนี้ น็อต พุกอะไรพวกนี้เวลามันเข้าไปในผนังแล้วมันจะแน่นนะครับเนี่ยแข็งแรงนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็มาติดตั้งตัวก๊อกกันเลยนะครับ ก๊อกตัวนี้ก็จะมี ตัวยึดข้างล่างตัวที่ขาวๆแบบนี้นะครับเราต้องพัน เกลียวให้รอบคอบด้วยนะครับคือพันเกลียวให้ทั่วเลยทั่วเกลียวของเขานะครับ เพื่อที่เวลาเข้าไปแน่นน้ำมันจะไม่ซึมออกมาอย่างนี้นะครับเราก็ทำการ พันเกลียวเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ นี่พันเข้าไป เมื่อเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับเราก็ลองปรับดูว่าเราจะเอาตำแหน่งไหน นะครับเราก็ใส่ ท่อรับน้ำเลยนะครับใส่เข้าไปที่ตัวก๊อก แล้วก็ลงไปที่วาล์ว ตัวที่เราทำขึ้นมาตรงบอลวาล์วนะครับเราสวมเข้าหากันเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ตัวขังน้ำเนี่ยตัวปล่อยน้ำก็ได้ขังน้ำก็ได้มันจะเป็นแบบฝาปิดนะครับ มันเป็นเกลียวถอดได้นะครับเราก็ใส่ไปตรงกลางของซิงค์เลยนะครับนี่เราก็วางลงไป เมื่อวางลงไปแบบนี้แล้ว เราก็ทำการใส่ลงไปเลยตามตำแหน่งของเขาเลยนะครับแบบนี้ นะครับ เราก็ ถอด ฝาครอบตัวนี้ เมื่อเวลาเราจะปิดน้ำมันเป็นฝาแบบกดนะครับให้เราใส่ลงไปมียางรองกันน้ำที่จะรั่วลงไปนะครับ วางลงไปเป็นแผ่นซิลิโคนนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ ล็อกข้างล่างพร้อมกับใส่ท่อลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้น้ำไหลลงไปที่ท่อน้ำทิ้งของเรานะครับนี่เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ มียางรองเข้าไปด้วยนะครับแล้วเราก็ทำการ ใส่เกลียวเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่เราจะใช้แบบท่อตรงๆนะครับเราไม่ได้ใช้แบบท่อที่เป็นตัวงอนะครับ แล้วเราก็ใส่ลงไป หลังจากที่ใส่ลงไปเสร็จแล้ว เราก็มาเทสดูกันว่ามันแข็งแรงแค่ไหนนะครับนี่ลองดูเพื่อนก็สวยงามก็ทำออกมาเป็นที่ ใช้ได้นะครับก็ดูแล้วก็พอจะใช้งานได้แล้วเราก็เปิดตัวนี้ดูนะครับนี่มันจะมีถ้วยสำหรับรับเศษอาหารตรงนี้เราก็เอาไปทิ้งได้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็เอาฝาปิดเมื่อเราปิดฝาแบบนี้นะมันจะขังน้ำเอาไว้ได้นะครับน้ำมันจะไม่ไหลไปหมดอย่างนี้นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราลองเปิดขยับดูว่าตำแหน่งที่เราต้องการนี้ได้ไหมตรงนี้น้ำมันยังไม่ไหลนะครับเพราะเรายังไม่ได้เปิดวาล์วที่อยู่ข้างๆนะครับนี่เราขยับดูแล้วเราก็เปิดหลังจากที่เราเปิดวาล์วตรงนั้นแล้วเราก็ลองมาเปิดน้ำดูนี่นะครับเพื่อน เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเลยนี่แล้วเราก็ทำความสะอาดก็มีน้ำไหลออกมาแบบนี้นะครับ นี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย นะครับง่ายนิดเดียวเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ มันไม่ได้มีอะไรที่ยากนะครับเพราะว่า ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับเนี่ยใช้งานได้ไม่ได้ใหญ่มากกระทัดรัด อยู่ในห้องน้ำไม่เกะกะด้วยนะครับนี่แล้วเราก็ใช้งานไปตามปกตินะครับ โอเคนี่ลองเปิดน้ำดูน้ำก็จะไหลลงไปแบบ นี้เลยนะครับคือเขาออกแบบมาแบบนี้แล้วน้ำก็ไหลลงไปจนแห้งสนิทเลยนะครับนี่ ก็จะประมาณแบบนี้นะครับตรวจเช็คดูความเรียบร้อยน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จก็เป็นงานใช้งานได้ นี่นะครับ ลุงตุ้ยก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับดูรับชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุขทุกๆวันมีความรักในครอบครัวอยู่เสมอนะครับคิดทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับสวัสดีครับ